สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมก็จะมาเข้าร่วมโครงงาน แล้วก็จะมาสัมภาษณ์รุ่นพี่นะครับ ผมนายณัฐพลวิรกุลรหัสนิสิต279ครับ
ครับผมนายวิรพงษ์รหัสนิสิต526ครับผม
ผมนายธนาดลสบายวงศ์รหัสนิสิต282ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธรรมรัตน์ ลาภยิ่งยง รหัสนิสิต340ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์รุ่นพี่กันเลยนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ขอสัมภาษณ์พี่หน่อยนะครับ
ได้ครับผม
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อแฟมครับ
โครงงานพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อไทยเนี่ยจะเป็นระบบเฝ้าระวังอัตโนมัติโดยใช้กล้องนะครับ
อ๋อ สามารถทำอะไรได้บ้างครับพี่
โดยหลักๆเนี่ยก็คือการ track ตัวบุคคลนะครับโดยในการทำงานอันเนี้ยจะเป็นการ track เป็นตัวเด็กซะมากกว่า ประมาณนี้
พี่มีแรงบันดาลใจอะไรเกี่ยวกับโครงงานนี้หรือเปล่า
ก็แรงบันดาลใจหลักๆก็คือเวลาพ่อแม่เนี่ยไม่อยู่บ้านเนี่ยเราก็เป็นห่วงลูกใช่ไหมว่าแบบลูกจะไปอยู่ตรงไหนหายไปหรือเปล่าเราก็จะสามารถเอาตัวเนี้ยไปวางไว้ที่ในห้องห้องหนึ่งเพื่อที่จะสามารถตรวจจับได้ว่าลูกเนี่ยอยู่ส่วนไหนของห้องหรือว่าหายไปจากกล้องหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ
แล้วคำถามสุดท้ายครับพี่ พี่กินข้าวยังครับ
โอ้หิวมากเลยตอนนี้โคตรหิวเลย
ข้าวมาครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่การนะคะ วรการน้อยมีค่ะ
ค่ะ หนูจะสอบถามว่าชื่อโครงงานนี้คืออะไรคะ
ค่ะ โครงการนี้นะคะ คือการสร้างสายอากาศสวิตช์ลำคลื่นที่ความถี่ 2,600 เมกะเฮิรตซ์ด้วยการควบคุมผ่านระบบไมโครคอนโทรลเลอร์ค่ะ
แล้วแรงบันดาลใจที่ทำโครงงานนี้คืออะไรคะ
ปัจจุบันนี้นะคะ การสื่อสารไร้สายอะค่ะสำคัญต่อชีวิตของคนเราเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการสื่อสารนะคะ โดยด้านการสื่อสารนะคะ ก็มีการพัฒนาให้เข้ากับคนในยุคสมัยนี้มากขึ้น กลุ่มของพี่ก็เลยทำการสร้างสายอากาศที่สามารถใช้งานได้ในปัจจุบันนี้ค่ะ
ค่ะ แล้วในการทำงานนี้มีปัญหาในการทำงานอะไรบ้างไหมคะ
ค่ะในการทำงานนี้นะคะ ปัญหาก็คือเนื่องจากเราอะทำการออกแบบในโปรแกรม CFD เสร็จแล้วปุ๊บเรานำมาสร้างจริงใช่ไหมคะ ในการสร้างจริงก็จะมีปัญหาหน้างานหลาย ๆ อย่างค่ะ เช่นการติดตั้งอุปกรณ์ แล้วก็การออกแบบให้มันตรงตามความถี่ที่เราต้องการค่ะ ก็มีความยากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อนาวนะครับ นาวทิติชยาพันธ์สายครับ
โครงงานนี้เกี่ยวกับอะไรครับผม
โครงงานของเรานะครับ ชื่อว่าการประยุกต์ใช้โปรแกรม OpenCV กับระบบรักษาความปลอดภัยภายในบ้านครับ
โครงงานนี้มันเกี่ยวกับยังไงอะไรยังไงบ้างครับ
ก็คืออธิบายคร่าวๆนะครับก็คือโครงงานของเรานะครับจะเป็นการใช้ บอร์ด Raspberry Pi กับโมดูลกล้องเพื่อจับภาพนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบกับฐานข้อมูล ถ้าเป็นบุคคลในฐานข้อมูลนะครับ เราจะไม่แจ้งเตือนแต่ว่าถ้าไม่ใช่บุคคลในฐานข้อมูล เราจะจับภาพแล้วก็แจ้งเตือนผ่าน Line Notify ครับ
โครงงานนี้มีแรงบันดาลใจอะไรบ้างครับ
ครับก็คือในปัจจุบันนะครับปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นภายในบ้านเนี่ยมีสูงเพิ่มมากขึ้นนะครับเราก็เลยเลือกที่จะทำโครงงานนี้เพื่อเสริมสร้างระบบความปลอดภัยภายในบ้านนะครับให้มีความปลอดภัยที่สูงขึ้นครับ
ปัญหาในโครงการนี้มีอะไรบ้างครับ
ครับสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นในตัวโครงงานเรานะครับก็คือปกติแล้วเนี่ยอัลกอริทึมถ้าจะให้มีความแม่นยำจะต้องใช้ทรัพยากรของเครื่องที่ซับซ้อนนะคะแต่ว่าพอมันเป็น Raspberry Pi ทรัพยากรที่มีจำกัดทำให้ต้องเลือกใช้อัลกอริทึมใหม่ที่มีความแม่นยำแต่ไม่ได้สูงมากแต่อยู่ในระดับที่พอรับได้เพื่อใช้ให้โปรแกรมของเรายังมีความ stable ในการทำงานครับ
ก็ขอบคุณพี่มากครับ
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อธนบัตรไซเกตครับผมอยู่ชั้นปี 4
แล้วโครงงานพี่ทำเกี่ยวกับอะไรเหรอครับ
โครงงานพี่จะเป็นเกี่ยวกับการใช้จอย PS2 แบบไร้สายนะครับในการบังคับแขนกล โดยแขนกลเนี่ยจะบังคับได้ 2 โหมดด้วยกันครับ โดยการเชื่อมต่อจะเชื่อมต่อผ่านตัว Arduino Atmega 2560 ครับ
แล้วมีอุปสรรคในการทำงานบ้างไหมครับ
อุปสรรคก็คือเทคโนโลยีนี้เป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างเก่าครับทำให้สัญญาณของมันไม่ค่อยเสถียรครับ แล้วก็ตัว library ของ Arduino เนี่ย มันจะใช้ได้เฉพาะ Arduino ซอฟต์แวร์เวอร์ชันแค่ 1.6.0 เท่านั้นครับ เราเปลี่ยนเวอร์ชันไปมันจะรันไม่ได้ครับผม
แรงบันดาลใจในการทำโครงงานนี้คืออะไรเหรอครับ
อ๋อ คืออาจารย์ของพี่เนี่ยมีอุปกรณ์มาให้ใช่ไหมครับ แล้วเขาก็จะมีหัวข้อให้เลือก พี่เห็นมันน่าสนใจดีพี่ก็เลยเลือกมาเล่นครับ
ขอบคุณครับ ต้องติดกระดุมไหมติดกระดุม ต้องติดกระดุมไหม
ไม่อะไรหรอก นะคุณ13